สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลากี2565ทุกๆคนนะครับผม วันนี้มาตามกันต่อนะครับสำหรับฮานอยรวมนะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับ ผมก็มาเบิ่งสรุปของมื้อวานนี้ก่อนนะครับผม สำหรับมื้อวานนี้นะครับ วันที่ 17 นะครับผม เลขออกนะครับ เลขที่ออกรอบพินะครับ รอบพิเศษนะครับ ก็ 04932 รอบปกติ 555 ข้างล่าง 24 ส่วนรอบวีก็ 166 ข้างล่าง 89 นะครับ วันนี้เบิ้ลสองน้อยนะครับผม มีคนโชคคนหมานแหน่บ่พี่น้อง มีคนโชคคนหมานแหน่บ่ครับ มีคน ซึ่งฮานอยรวมมื้อนี้นะครับผม ก็ของมื้อวานนี่นะครับ ก็หลุด ตัวจับคู่นะครับ หลุด ส่วนเลขเด่น เลขเด่นนี่เข้าทั้งสาม เข้าทั้งสองตัวนะครับ เข้าทั้งสองตัว ซึ่งสองนี่ก็ สองนี่เข้าว่าสองน้อยนะครับผม เข้าสองน้อย น้อยปก กับน้อย น้อยพิกับน้อยปกนะครับ น้อยพิกับน้อยปก ส่วนสามเข้าน้อยพินะครับ เข้าน้อยพิ กอดคอมากับ นี่ครับ กอดคอมานำกันครับ 2 กับ 3 แอดบ่ได้จับใส่นะครับ มีในตารางมีนะครับผม แต่ว่าบ่ได้จับใส่นะครับผม ก็หลุดไปนะครับ สำหรับน้อยพิเศษนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ จับคู่เข้าที่ 24 นะครับผม จับคู่เข้าที่ 24 ตรงๆ นะครับ ส่วนน้อยวีนั่นบ่เข้านะครับ หลุดไปนะครับผม ก็เป็นว่าวันนี้เข้าเฉพาะน้อยปกติน้อยเดียวนะครับ เข้าน้อยปกติน้อยเดียวนะครับ ตัวหลุดเข้าทั้งสองตัวนะครับ เข้าทั้ง 2 และ 3 นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานกันที่ถูกนะครับผม ที่โชคดีนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนำนะครับผม เอาละครับ มาเบิ่งมื้อนี้กันต่อครับ มาตามกันต่อนะครับ ของมื้อนี้นะครับ แล้วพี่น้องเขาว่าเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม แล้วก็จะได้มีกำลังใจให้ แนวทางใหม่มารับชมกันนะครับ ให้มาเป็นแนวทางกันนะครับผม สำหรับน้อยร่วมนะครับน้อยรวมวันที่18 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตัวโหลดนะครับตัวโหลด3กับ4นะครับมันนี่3กับ4นะครับผมส่วนจับคู่นะครับ จับคู่ ก็ได้1 3 3 1 3 2 3 5 3 6นะครับ 38 93 38 93 37 04 14 46 47 42แล้วก็54 94นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ น้อยรวมนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลข จะหลายแน่นะครับแต่ว่ามีความแม่นยำนะครับ ตัวเลขหลายแน่แต่มีความแม่นยำนะครับผมก็ จะหลุดน้อยมากนะครับผมหลุดน้อยมากเดือนหนึ่งก็ ไม่เกิน4 มื้อนะครับไม่เกิน4วันนะครับหลุดนะครับ เดือนหนึ่งนะครับผม ก็ เล่นแล้วต้องตามนะครับ น้อยแรกไม่เข้าก็ตามน้อยที่2ก็เพิ่มเงินเดิมพันไปนะครับ เพิ่มเงินลงทุนไปอีกนะครับผมก็ เล่นนึงไหนจะมีกำไรนะครับก็คิดเบิ้งนะครับผมเล่นแบบมีกำไรนะครับผม หวยนะเขาแน่นอนนะครับ เลขตัวเลขนะเขาแน่นอนนะครับผม แอดกับฟันธงให้ไว้เลยว่าจะเข้าน้อยใดนะครับก็ ช่วงนี้ก็เข้า เลข เข้ารอบพิเศษหน่อยนะครับ ตอนนี้เข้ารอบพิเศษหน่อย เดือนนี้เข้ารอบพิเศษหน่อยนะครับ เดือนก่อนพิเศษก็ปกติเขา เดินดีนะครับ เดินดีนะครับ แต่ว่าเดือนนี้ รอบวีก็น่าจะมา พอๆกันนะครับ มาพอๆกันเดือนนี้นะครับ ทั้งวีทั้งปกติทั้ง พิเศษนะครับ มาพอๆกันนะครับผม ก็ เฮ็ดให้เป็นแนวทางกันประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคน โชคดีนะครับโชคหมานกันนะครับผม เฮงๆรวยๆกันนะครับ ปังๆกันทุกๆท่านนะครับผมก็ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ลงไว้แน่นะครับแต่ว่าจะไปตั้งวันนะครับผม พยาเขากุ้มก็ อย่าลืมนะครับผมให้แนวทางแค่เดือนเดียวนะครับ ผมจะให้แค่เดือนเดียวนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ID Line กับ เบอร์โทรนะครับผม เน้น ID Line เน้น Line นะครับเน้น Line นะครับ ไป พิมพ์หา ID ไม่เจอก็ ใส่เบอร์โทรก็ แอดไลน์เข้ามานะครับเด้อ ประมาณนี้ครับผมก็ให้ทุกคน โชคดี คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ